เข้ายุค สี่จุดศูนย์ ใช้เทคโนโลยีเฮ็ดหมดซุแนว เริ่มตั้งแต่ไถ ไถก็ใช้รถไถ เกี่ยวก็ใช้รถเกี่ยว รถสี เป็นจั่งใดเข้ายุค สี่จุดศูนย์ จักหมากหญ้า จักข้าว จักหยังเป็นหยัง แกมกันไปเบิด อือ นี่ล่ะเขาเอิ้นว่ามักง่ายเนาะ มันบ่ได้เลือกเดะ ข้าวกับหญ้าขึ้นมาแกมกัน หญ้าก็บ่ไปเก็บออก หญ้ากับข้าวส่ำกัน คันสิบ่เอาก็เสียดายเดะบัดนี้ เออ มันก็ได้บ่น้อยเนาะ คันบ่เอาก็เสียดาย ก็เลยต้องเอาคือเก่า เกี่ยวเอาคือเก่า เกี่ยวก็ใช้รถเกี่ยวบาดนี้ บ่ได้เลือกเดะบาดนี้ บ่ได้ว่าค่อยกอเอาเที่ยละรวงละใด อันใดเป็นหญ้า อันใดเป็นข้าว บ่ได้เลือกเดะหั้นหนิ เห็นบ่ เห็นบ่ ร่อนออกเดะนี่ นี่ล่ะร่อนออก ก็เกี่ยวใส่กันไปเบิด สีใส่กันไปเบิด อือ เอาเบิดเลยบาดนี้ อือ ธรรมดาเขาสิเอาไปขายเนาะ คันเอาไปขาย คันโรงสี สีใหญ่เขาสี มันสิร่อนออก แยกออก มันก็สิงาม อือ บ่คือของเรา ของเรามาสีโรงสีน้อยธรรมดา มันก็บ่ได้เอาออกมากมายนี่ มันก็เป็นจั่งซี้ล่ะนี่ นี่ร่อนออกแล้วเดะนี่ ร่อนออกแล้วก็ยังส่ำนี้ล่ะ มันต้องร่อนออกหลายหลาย อือ คันสิเอาถิ้มก็เสียดาย มันก็ต้องเฮ็ดเอา ก็เป็นจั่งซี้ล่ะนี่ ก็เลยต้องเฮ็ดเอา ค่อยเก็บ ค่อยแคงเอา อันนี้คืออันร่อนออกแล้วนี่ ไผมีไก่ก็เอาไปให้ไก่ล่ะหวา แต่นี้บ่มีไก่แต่ว่ามีหมาก็เลยต้มให้หมานี่ ก็เป็นการประหยัดกับหมาเนาะ เราแทนที่สิเอาข้าวที่เรากินไปให้มัน เราก็เอาที่นี่ล่ะ อันที่เราร่อนออกนี่ล่ะไปต้มให้มันก็กินอยู่ นี่มาเบิ่งอันร่อนออกแล้วบาดนี้ นี่อันร่อนออกแล้ว อันสิเอาเดะนี่ อันสิเอาเดะนี่ ก็ต้องเก็บอีกเดะนี่ ต้องเก็บอีก บ่แม่นว่าสิเอาเลยเดะ ต้องเก็บ อือ ต้องค่อยเก็บออกอีกนี่ นี่ เก็บจั่งใดบาดนี้ เบิ่งวิธีเก็บเด้อบาด อ่า เบิ่งวิธีเก็บบาด ค่อย เราสิค่อยเขี่ยออกมาเดะ เอาไปไว้เป็นกอง ทางนั้นเป็นกองซะก่อน เราก็ค่อยเขี่ยออกมา ค่อยเขี่ยออกมา เราก็มาเลือกเบิ่งว่ามีบักหญ้าติดออกมานำบ่ นี่คันมันมีดำดำจั่งซี้ เราก็ค่อยหยิบออกนี่ นี่ดำดำนี่ เก็บออกไปกองไว้ข้างพู้นนี่ เก็บออกมากองไว้ทางข้าง ค่อยเก็บออก เก็บออกมา เก็บออก เที่ยว่าสิแล้วเดะบัดนี้ บ่แม่นว่าง่ายง่ายเดะ แฮ่งตาบ่ดีก็แฮ่งแต่คัก โอ๊ย หยิบก็ยับ หยิบยาก เขี่ยออกเอา เขี่ยไป นี่ ค่อยเก็บออกนี่ ค่อยเก็บออก เฮ็ดกลางคืนก็บ่ค่อยเห็นหุ่งเนาะ เราก็ค่อยเก็บออก หยิบก็ยาก ดำดำซี้ก็เขี่ยถิ้ม เขี่ยออกเอา หยิบบ่ได้เขี่ยออกเอา กวาดออกมา มีในหญ้าก็เขี่ยออก นี่ในหญ้าดำดำ เราก็เขี่ยมันออกไปนี่ เขี่ยออกไป นี่ เขี่ยมันออกไปพู้น เราก็เขี่ยมากองไว้ทางข้าง ค่อยเขี่ยออก เที่ยสิแล้ว ค่อยเฮ็ดไปจั่งซี้ล่ะ ค่อยเขี่ยออก มากองไว้ เห็นบ่ มากองไว้ให้มันหมด มันก็ค่อยเขี่ยออกไปเรื่อยเรื่อยจั่งซี้ล่ะ ค่อยเขี่ยออกมา เขี่ยออกไป เขี่ยออกไป นี่ค่อยเฮ็ดไปจั่งซี้ล่ะจนแล้วพู้นล่ะ จั่งได้กิน จั่งแล้ว จั่งได้หุงได้หม่า ซั้นก็บ่ได้กิน